สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่าจากพลตำรวจโทจารักษ์แสงทวีป อดีตนายตำรวจราชสำนักประจำ เรื่องทรงฝึกพระองค์อย่างถึงพร้อมด้วยความเป็นพระประมุขแห่งชาติ
ในส่วนความรู้สึกของผมนะผมก็ประทับใจนะครับที่รัชกาลที่สิบท่านตรง มีพละกำลังกายที่แข็งแรงมีความเฉลียวฉลาดนะครับแล้วก็มีความอุตสาหะพยายาม ทุกข้อที่ท่านผ่านท่านสามารถผ่านได้ด้วยดีท่านจบโรงเรียนนายร้อยท่านทูลท่านเรียนยิงปืนระบบ พี พี ซี กับผมท่านฝึกฮอท่านฝึก เอฟ ห้า และท่านฝึกการบิน พาณิชย์ซึ่งไม่มี ประมุขของประเทศไหนเลยนะครับที่เขาจะทำได้แบบนี้นะฮะส่วนมากก็จะมีทำได้อย่างสองอย่างและบางบางพระองค์ของต่างประเทศไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับการรบเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะนั้นผมก็รู้สึกว่า ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่สมบูรณ์แบบนะครับและผมก็เชื่อว่าท่านจะสามารถเป็นพระมหากษัตริย์ที่ดีได้ต่อไปเหมือนกับทุกๆพระองค์ที่ผ่านมา
เอกราชาหนึ่งเดียวในโลก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์ทรงพระเจริญ